สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ vip เช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณเช่นเคยค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะเป็นหวัดยังไม่หายนะคะพี่น้อง แต่ซังเนาะพี่น้องเนาะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ สิบเก้า ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ ถ้าเว้าบ่นั่นกะขอโทษขออภัยได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ เด่นรอบเช้าจะให้เก้าและแปดนะคะ นี่ B รอบบ่ายหนึ่งและศูนย์รอบเช้าบนมาห้า เจ็ด สองล่างสอง แปดนะคะ เด่นเข้าแปดมาคู่แปด สอง สอง แปดนะคะ เด่นบ่ายจะให้หนึ่งและศูนย์บนมาแปด ศูนย์ ห้าล่างศูนย์ เจ็ดนะคะ มาจริงๆด้วยนะคะพี่น้องศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์เป็นเลขเด่นประจำวันนะคะ ได้กันหรือเปล่าเนาะพี่น้องบางคนก็น่าจะได้นะคะ แล้วก็เข้าคู่ศูนย์ เจ็ดอีกหนึ่งคู่นะคะ วันนี้ศูนย์มาทั้งสองเด้งนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ มาต่อค่ะ วันที่ยี่สิบนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสอง สามนะคะ สามเก้า สามแปด สามห้า สามเจ็ด สามหก สามหนึ่งค่ะ สองนะคะ สองสาม สองแปด สองห้า สองเก้า สองเจ็ด สองหนึ่งค่ะ เด่นบ่ายนะคะ เด่นบ่ายอยู่ที่ เก้าและแปดนะคะ เก้านะคะ เก้าสาม เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าหกค่ะ แปดค่ะพี่น้อง แปดเก้า แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดศูนย์ แปดเจ็ดนะคะ ดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องค่ะสาม สอง เก้า แปดนะคะ สามนะคะสามเก้า สามแปด สองนะคะสองสาม สองแปด สองเก้า เก้านะคะเก้าสาม เก้าสอง แปดก็แปดเก้า แปดสอง แปดสามนะคะ คู่ตัวเด่นคือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็จับใหม่ได้เลยเนาะพี่น้อง แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบเนาะพี่น้อง ค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันคือเลขหกและเลขหนึ่งนะคะ เลขเบิ้ลประจำวันนั้นหนึ่ง หนึ่งและหก หกนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ